โอว่าอนิจจาความรัก พึ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ไหนเลยจะไหลคืนมา Story Reader นักอ่านเรื่อง เรือนแรม บทประพันธ์โดย จุลลดา ภักดีภูมินทร์ถือเป็นหนังสือเก่าเรื่องหนึ่งที่ถ้าคนที่ชอบนวนิยายแนวย้อนอดีตหรือว่าแนวพีเรียดแนวกลับชาติมาเกิดเนี่ยก็น่าจะถูกใจกันนะคะเพราะว่า นวนิยายเรื่องนี้นะคะเคยถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์เมื่อปี 2536 ทางช่อง 7 นะคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งที่มีความรักต่อกันแล้วก็ มีโอกาสที่จะทำให้พลัดพรากจากกันถึง3ภพ3ชาติด้วยกันนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น2ภาคนะคะภาคแรกก็จะเป็นภาคตอนที่วิลลี่พระเอกของเรื่องเนี่ยนะคะ มาเกิดในชาติปัจจุบันที่เป็นคนอเมริกันนะคะและใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศในภาคหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงชีวิตในวัยเด็กของวิลลี่ที่ได้มีโอกาสเดินทาง ไปเที่ยวกับพ่อกับครอบครัวนะคะทั้งพ่อและแม่เนี่ยมาเที่ยวที่เมืองไทยก่อนที่จะมาถึงเมืองไทยเนี่ยก็แวะไปที่เมืองจีนนะคะไปที่ทิเบตได้มีโอกาสไปพบกับลามะโดยที่ลามะเองก็มีญาณหยั่งรู้ว่าตัววิลลี่เองเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดานะคะเป็นเด็กที่มี เหมือนกับมีอภิญญาสั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนนะคะมีญาณที่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นญาณที่ระลึกชาติได้ที่ติดตัวมาแต่ภพก่อนเนี่ย ลามะก็เลยแนะนำให้วิลลี่เนี่ย ไปหัดนั่งสมาธิ แล้วก็จะได้แบบรื้อฟื้นเกี่ยวกับ อภิญญาที่ตัวเองมีสั่งสมมานะคะภาคแรกเนี่ยวิลลี่ก็ ฝันถึงบ้านเรือนไทยริมน้ำอยู่ตลอดเวลาเป็นการฝันที่มีในนิมิตเห็นภาพเป็นบ้านคือเป็นลักษณะของเรือนแรมเป็นบ้านที่มีชื่อว่าเรือนแรมหลังนี้นะคะ ที่อยู่ในเมืองไทยแล้ววิลลี่กับครอบครัวก็ได้มีโอกาสมาพักที่เมืองไทยก็บังเอิญไปเจอบ้านหลังนี้เข้าพอดี และ ชีวิตในวัยเด็กตอนที่วิลลี่มาพักที่เรือนแรมเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้เจอกับ วิญญาณของคุณศรีนวลนะคะคุณศรีนวลก็จะเป็นวิญญาณเด็กที่จมน้ำตายแล้วก็มีมาเข้าฝันมานิมิตแล้วก็วิลลี่เองตอนนั้นเนี่ยก็คือจดจำสภาวะของการนั่งสมาธิที่ฝึกมาได้เนี่ยก็สามารถถอดจิตออกไปเนี่ยแล้วก็ไปท่องเที่ยวกับผีของคุณศรีนวลตอนเด็กๆเนี่ยนะคะไปนู่นไปนี่กันระหว่างที่กำลังถอดจิตออกไปเนี่ยเผอิญว่าพ่อแม่เนี่ยเข้ามาเจอร่างที่ไม่มีวิญญาณก็เลยตกใจแล้วก็สั่งห้ามวิลลี่เด็ดขาดว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องของการนั่งสมาธิอีกแล้วเพราะว่ากลัวนะคะกลัวว่าจะมี สิ่งแปลกปลอมหรือแปลกประหลาดที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของวิลลี่จากนั้นเนี่ยครอบครัวก็เลยพาวิลลี่กลับไปที่อเมริกาแล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปให้วิลลี่เนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กอเมริกันทั่วไปที่ไม่ได้ เน้นในเรื่องของการมียานพิเศษอะไร เหตุการณ์ในภาคแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพอเข้ามาถึงภาคที่2เนี่ยก็จะมาค่อยๆเฉลยปมว่าวิลลี่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวนะคะก็ คือไม่มีลูกนะคะแต่ว่าแต่งงานกับแมรี่ที่เป็นแฟนกันมาตั้งแต่ตอนเด็กจนกระทั่งตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เรื่องราวในภาค2เนี่ยก็จะดำเนินไปจนกระทั่งว่าวิลลี่ก็เข้าไปทำงานแล้วนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่กับแมรี่ ถึงที่สุดวันหนึ่งเนี่ยวิลลี่ก็ได้รับเชิญจากเพื่อนรุ่นพี่นะคะที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนแรมหลังนั้นเนี่ยที่วิลลี่เคยไปพักมาตอนเด็กเนี่ย ชวนวิลลี่เนี่ยกลับไปเที่ยวที่บ้านหลังนั้นในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งวิลลี่ก็ตัดสินใจไป พอไปแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆก็เหมือนกับว่าจะเดินเข็มนาฬิกาย้อนกลับวิลลี่กลับมาเมืองไทยครั้งนี้ ก็เหมือนกับว่าเขา ก็ได้พบกับพระดอนพระดอนเนี่ยก็จะเป็นพระสายปฏิบัติ ก็มาแนะนำในเรื่องของการนั่งสมาธิให้วิลลี่อีกครั้งหนึ่งจนวิลลี่ได้กลับมานั่งสมาธิ เริ่มทีเดียวเนี่ยพออย่างจิตลงมั่นได้ก็มีการ connect กับวิญญาณได้นะคะติดต่อเชื่อมโยงกับวิญญาณได้แล้วก็ได้มีโอกาสเจอวิญญาณของคุณศรีนวล ก็จะย้อนไปตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่3ที่เป็นชาติแรกก็จะเป็นคุณลำดวนกับพระแสนใจภักดิ์นะคะเป็นความรักที่ ชายหนุ่มหญิงสาวเนี่ยคือตัวพระเอกพระแสนใจภักดิ์เนี่ยในชาติเมื่อตอนในรัชกาลที่3เนี่ยเป็นลูกชายของพระยา แล้วก็ มีรับราชการนะคะมีศักดิ์เป็นขุนนาง แล้วก็เผอิญว่าคุณลำดวนเนี่ย ก็เป็นหม่อมห้ามคือเหมือนกับว่า ถวายตัวไปเป็นเจ้าจอมในวังของในรัชกาลที่3เนี่ยแต่บังเอิญว่าเป็นเจ้าจอมที่ยังไม่ได้เข้ารับการถวายตัวอย่างครบขั้นตอนนะคะก็เลย มีโอกาสได้เจอกันกับพระแสนใจภักดิ์แล้วก็ปิ๊งกันนะคะแล้วก็เลยมีการแลกเพลงยาวกันส่งจดหมายกัน แล้วก็โดนหักหลังคือครอบครัวของพระแสนใจภักดิ์เนี่ยพ่อเนี่ยก็มีแม่เป็นภรรยาหลวงแล้วก็มี เมียน้อยนะคะแล้วก็ลูกของเมียน้อยเนี่ยที่มีศักดิ์ว่าเป็นพี่ชายของพระแสนใจภักดิ์เนี่ย2คนแต่มีคนนึงเนี่ยที่หักหลังก็คือแอบจับได้ว่าพระแสนใจภักดิ์เนี่ยแอบข้องแวะกับหม่อมห้ามแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยตัวพี่ชายคนนี้ก็ต้องการที่จะครอบครองสมบัติ แล้วก็อิจฉาพระแสนใจภักดิ์ด้วยที่เป็นลูกชายของเมียเอกก็เลยอยากจะ ทำลายหักหลังนะคะให้พระแสนใจภักดิ์เนี่ยพบกับจุดจบของชีวิตที่ตัวเองจะได้ ก้าวขึ้นมาแทนที่ แล้วก็ทำสำเร็จจริงๆในชาติแรกพอพระแสนใจภักดิ์กับคุณลำดวนถูกจับได้ว่าสองคนนี้คบหากันแบบผิดจากจารีตประเพณีของกฎมนเทียนบานที่วางไว้ก็เรียกว่าชาติแรกเนี่ยก็เป็นความรักที่เกิดโศกนาฏกรรมคือทั้งคู่เนี่ยก็คือโดนสั่งประหารชีวิตนะคะโดนตัดคอทั้งคู่เลย แล้วก่อนตายเนี่ยคุณลำดวนเนี่ยก็ได้อธิษฐานไว้ว่าจะขอให้ดวงวิญญาณของคุณลำดวนเนี่ยได้พบเจอกับพระแสนใจภักดิ์จะรอคอยไปทุกชาติทุกชาติไป เรื่องก็เลยดำเนินต่อไปจนกระทั่งว่าวิญญาณคุณลำดวนเนี่ยก็มาเกิดใหม่ในอีก รัชกาลที่5ก็มาเป็นคุณศรีนวลแต่ก็เป็นเด็กน้อยและชาตินั้นน่ะพระแสนใจภักดิ์ก็มาเกิดเป็นคุณประภาสโดยคุณประภาสเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นน้านะคะมีศักดิ์เป็นน้าของคุณหนูศรีนวลเรียกว่าพอเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็เหมือนถูกชะตาแต่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้เป็นไปในเชิงฉันชู้สาวหรือว่าฉันหญิงชายนะคะแต่เป็นความเมตตาเอ็นดูที่มีเกื้อกูลต่อกันระหว่างน้าชายกับหลานสาวซึ่งแบบคนรอบข้างเนี่ยก็ต่างบอกว่าคุณน้าคือคุณหลวงประภาสเนี่ยก็คือรักแม่หนูศรีนวลมากรักเหมือนลูกแท้ๆรักเหมือนลูกเหมือนหลานแต่ว่าเอ็นดูเป็นพิเศษ จนกระทั่งพอคุณหนูศรีนวลเนี่ยมีอายุได้ประมาณสัก 8-9 ขวบเนี่ยก็บังเอิญจมน้ำตายไปอีกคุณประภาสนี่ก็เสียใจมากจนแบบไม่เป็นอันกินอันนอนไม่เป็นอันทำงานการใดๆทั้งสิ้นตัดสินใจออกบวชนะคะและการบวชในภพชาติที่ตอนเป็นคุณประภาสนี่เองก็เลยทำให้ได้อภิญญาถึงขั้นญาณ บุพเพนิวาสานุสติญาณมานะคะจากนั้นเมื่อจบภาคของคุณประภาสไปแล้วเนี่ยวิญญาณของคุณหนูศรีนวลเนี่ยก็คงยังวนเวียนอยู่ในบ้านเรือนแรมหลังนั้นแต่ว่าตัวคุณประภาสเองเนี่ย ก็ได้มาเกิดใหม่มาเป็นวิลลี่ซึ่งถือเป็นชาติปัจจุบันนะคะแล้วก็ที่เป็นคนอเมริกันนะคะเรื่องราวก็ดำเนินไป ตาม step ของไทม์ไลน์ประมาณ3ภพชาติแบบนี้จนชาติสุดท้ายพอวิลลี่มาแล้วสามารถที่จะรื้อฟื้นอภิญญาญาณของตัวเองเมื่อชาติก่อนขึ้นมาได้ก็ได้ติดต่อกับดวงวิญญาณแต่การติดต่อกันในครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้ยังผลอะไรเพราะว่าเหมือนกับพอวิลลี่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วกลับมาแล้วได้เจอและได้รู้เรื่องราวแต่หนหลังของอดีตชาติของตัวเองแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับความรักของตัวเองและของคุณลำดวนแล้วเนี่ย ก็เป็นไปในเรื่องของการมารับรู้ว่าดวงวิญญาณของคุณลำดวนเนี่ยมาลาเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยหมดเวรกรรมแล้วกำลังจะไปเกิดใหม่ วิลลี่เองก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะคะรู้แต่ว่าตัวเองมารับรู้เรื่องราวในอดีตแต่หนหลังได้แล้วแล้วก็ เร่าร้อนที่จะอยากจะติดตามเรื่องราวต่อไปหรือว่าอยากจะติดตามพบเจอกับดวงวิญญาณของคุณลำดวนไปเรื่อยๆแต่เผอิญว่าคุณลำดวนเนี่ยมาบอกว่าเวลาของเธอที่อยู่ในภพของวิญญาณเนี่ยหมดแล้วเธอกำลังจะได้ไปเกิดใหม่ เหตุการณ์ก็เลยดำเนินมาจนกระทั่งว่าวิลลี่เองก็ ตัดสินใจย้ายตัวเองจากอเมริกามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยซะเลยแล้วเรือนแรมหลังนั้นเนี่ยที่เคยเป็นบ้านเก่าของคุณศรีนวลทางญาติทางทายาทของวงวานตรงเนี้ยก็ขายทำเป็นคอนโดแล้วก็แบ่งเนื้อที่ส่วนหนึ่งที่ยังเป็นตัวเรือนของตัวเรือนแรมอยู่เนี่ยเก็บไว้แค่ประมาณไร่หน่อยๆแต่ส่วนอื่นเนี่ยก็คือขายทำคอนโดไปวิลลี่เองก็มาซื้อคอนโดหลังนั้นอยู่1ห้องแล้วก็มาทำงานที่เมืองไทยย้ายมาตั้งรกรากที่เมืองไทยแล้วก็หย่าขาดจากภรรยาด้วยตัดสินใจมาอยู่เมืองไทยเลยเพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เขามีจิตที่จะเชื่อมโยงกับคุณลำดวนไว้เขาก็มีความรู้สึก เหมือนมีสัญชาตญาณบางอย่างที่บอกว่าสถานที่แห่งนี้ในเมืองไทยในแอเรียของเรือนแรมเนี่ยจะสามารถทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้พบกับคุณลำดวนอีกครั้งหนึ่ง พอ ทายาทของทางเรือนแรมเนี่ยนะคะก็มีศักดิ์เป็นลูกหลานของคุณศรีนวลนี่แหละ เปรียบเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของวิลลี่ที่มีความสนิทสนมกันเนี่ย ที่เคยชวนวิลลี่จากอเมริกามาเที่ยวเมืองไทยนะคะก็มาตั้งท้องแล้วก็คลอดหนูแพทออกมาแวบแรกที่วิลลี่มีโอกาสได้เจอกับหนูแพทเนี่ยวิลลี่ก็มองแววตาแล้วรู้เลยมีความเชื่อมโยงกันโดยอัตโนมัติเลยว่า นี่แหละ น่าจะเป็นคุณลำดวนเนี่ยกลับชาติมาเกิดแล้วก็มีเหตุการณ์อันนึงเกิดขึ้นก็คือหนูแพทเนี่ยไปนั่งเรือแล้วก็จมน้ำแล้วก็วิลลี่เนี่ยไปช่วยก่อนที่จะช่วยเนี่ยตอนที่ดำน้ำลงไปช่วยเนี่ยวิลลี่ก็ ปวารณาในดวงจิตว่าถ้าหากว่าช่วยชีวิตของหนูแพทในครั้งนี้ไว้ได้เนี่ยตัววิลลี่เองเนี่ยจะบวชแก้บนนะคะแต่ก็ เรื่องราวไม่ได้บอกว่าวิลลี่เนี่ยบวชตลอดชีวิตแต่เป็นแต่เพียงการบวชแก้บนเท่านั้นดังนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ช่วยชีวิตหนูแพทไว้ได้วิลลี่ก็ไปบวช เรื่องราวก็จบลงแบบห้วนๆสั้นๆตรงนี้เองว่าที่สุดแล้ว ก็ให้ผู้อ่านคิดต่อเอาเองว่าหลังจากบวชแล้วจะสึกไหมสึกมาจะได้แต่งงานกันไหมมีแต่เพียงบอกไกลๆว่าหนูแพทเนี่ย พูดไว้ตอนที่วิลลี่เนี่ยเป็นพระแล้วว่าเหมือนกับตั้งคำถามกับพ่อแม่ว่าหนูเนี่ยจะสามารถเขียนจดหมายมาหาพระวิลลี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการ ทิ้งปมเล็กๆไว้ให้ผู้อ่านติดตามต่อเองว่าที่สุดแล้วสองคนนี้จะลงเอยกันได้ไหมในชาตินี้เพียงแต่เท่านั้นเองแต่นวนิยายเรื่องนี้ถ้าเราจะมองเป็นนวนิยายเชิงสอดแทรกเกร็ดธรรมะเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเต็ม 100% นะคะแต่ถ้าจะมองในแง่ของอรรถรสในการ อ่านเพื่อความบันเทิงตอนจบที่ลงตัวแล้วรู้สึกเคลียร์เนี่ย แอดบอกเลยว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าตัวแอดเองแอดอ่านเนี่ยแอดชอบตรงที่ว่าได้ในเรื่องของการสอดแทรกเกร็ดธรรมะการได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของการวางจิตอยู่ในปัจจุบันขณะเกี่ยวกับเรื่องของสติต่างๆอันนี้ทำได้ดีเลยเป็นเชิงให้ความรู้ในเรื่องของ ธรรมะได้ดีแต่ในแง่ของอรรถรสเชิงนิยายจริงๆเนี่ยแอดมองว่าถ้าคนที่ชอบความไหลลื่นเหมือนเคยอ่านนวนิยายแนวย้อนยุคหรือพีเรียดอย่างในเรื่องของ สู่ฝันนิรันดรหรือว่ารัตนโกสินทร์คือแนวพีเรียดทั้งหลายเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ smooth ออกมาในโทนนั้นมากนักนะคะเหมือนผู้อ่านเนี่ยจงใจที่อยากจะ เขียนนิยายธรรมะมากกว่าแต่ว่าเอาอรรถรสในเชิงของความเป็นนิยายเนี่ยเข้ามาสอดแทรกให้ผู้อ่านเนี่ยมีความ ได้รับ เกร็ดต่างๆในเนื้อหาของธรรมะได้อย่างไม่รู้สึกว่ามันเป็นหนังสือพระจ๋ามากคือแนะนำสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือแนวธรรมะแล้วก็อยากได้อรรถรสในการอ่านแล้วไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อนะคะอ่านได้เรื่อยๆแล้วก็มีการดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ภาคอย่างที่บอกเล่มเดียวก็หนาหน่อยนะคะแต่ก็ถือว่าถ้าคนชอบแนวนี้ก็แนะนำนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ